โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้
เหลือสามองค์สุดท้ายให้โอกาสสามผู้โชคดีสามท่าน นะครับทางนู้นก็ได้เอ้าถ้าพี่ไปปัดติดคิวเพิ่มเลย51สีฟ้า51ผู้ชายอยู่ไหน รอขันก่อนรอขันก่อน เดินแล้วยืนรอขันเลยครับ เดินแล้วยืนต่อแถวรอขันนะครับ รอแล้วรอต่อขันเลยนะครับ